สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเบื่อสุขุสุค,สคนเนระาบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเฮาที่อยู่ทางฝั่งไทยสิเป็นพี่น้องเฮาที่อยู่ทางฝั่งลาวหรือพี่น้องเฮาที่อยู่ต่างประเทศไปจะสิกันยินดีตอนรับนะพี่น้องเรายินดีตอนรับกาก็สซูช่อง บอไซบานาคือเก่าอีกแล้ววันนี้พ่อๆกับบอไซบอไซจะพาให้ทุกคนเราไปบ่งไปส้มบรรยากาศอยู่ส่วนของบอไซนาะพี่น้องนาะบรรยากาศบบว่าจะเป็นอะไรก็ถือว่าบอไซกับบ่อใดมายามส่วนเป็นเวลาดนนนอะพี่น้องเป็นเวลาดนนานก็ห่าไดมาวัอนี้พี่น้องเนาจะพาให้ทุกคนเราไปบ่งไปุ้มก็ถือว่าเดี๋ยวนี้บอไซอยู่เที่ยงของบอไซนาะพี่น้องเที่ยงกับเปพีแล้วพี่น้องดนอะไรที่บ่อใดบ่อใดซ้มเนาะืัอนี้บอไซมากับ แม่ขมาใส่เองพี่น้องเด้แม่ขมาใบ่เองก็ถือว่าบใไซก็มีแต่แม่เนาะพี่น้องพอบ่มีพ่อเสียแต้ยังหน่อยพี่น้องเป็นเล็กกระพาเนาะถือว่าส่งเมลูนี่แหละสู่ชีวิตไปพร้อมกันพี่น้องเนาะเอาก็สิไปบ่งอ่าไปสมบรรยากาศเนาะพี่น้องให้พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบใไ่เพื่อเป็นกําลังใจบใไ่เนาะพี่น้องเอาทุกคนก็สามารถไปบ่งไปสมบรรยากาศแบบเายวๆกันนํากันได้เลยพี่น้องเนาะ เบ so ื้งว่าสิปิอะไรเบื้องกาแฟของบ่อใส่ชิงามหรือบ่เบื้องยาชิไลหรือบ่สิฮกหรือบ่ไปกี่สี่เราพี่น้องเราไปเบื้งน้ำกันเอ้าทุกคนไปบ้านนี้ที่ยังอยู่สวนนะพี่น้องที่ยังอยู่รใช่ไหะพี่น้อง ข้งังอนเราพี่น้องระแดดทนไล่ babalay man gud ing mo rek tuk ก็ถือว่าเที่ยงเนาะพี่น้องเที่ยงเขาเฮ็ดมาแต่ปีกายเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ยังอยู่กันนอนบางยามเสียญาตปจังซเนาะยามเสียญากนอนอยู่นี่เนาะพี่น้องเที่ยงก็แต่ว่าเที่ยงพจุลุงบ่ใส่เองเนาะพี่น้องบ่นอนอยู่เที่ยงอะลุงเที่ยงลุงบ่ใส่เนาะยามนี้บ่ได้นอนเสียญาแล้วก็เมื่อบ้านเนาะเมียนมัดเครื่ององเป็นไว้อย่างดี để chiến sĩ nó pháo hôm bộ bộ thì vào phần về nó phí nông mẹ không bao giờ con lệnh về khác gì bây nhà nó phí nông bây nhà xuân thì bà xuân cả bác không khúc phí nông ơi nó xuân cả bác không khúc mẹ có một say yên ở con ถือว่าอยู่ส่วนเาจะปลูกมะเขือเนาะพี่น้องมะเขือแต่ว่ามันบ่มีมาก อางแบบนี้ก็ทำได้นะบะโกกพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กาซิเบ,บิร์ตเพียงเทน้เนะพี่น้องถ้าพู้ใได้ที่เขามาเบ่งมาชมแล้วกาอย่าลืมฝากอ,อะไรกดแชร์กดติดตามช่องบาสไซบันนาเนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจบาสไซเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอาขอขอบใจบ๊ายบาย